สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเนาะ เช้านี้เฮากะมาเลาะเบิ่งสวนเนาะ สวนกล้วย สวนทุเรียนเฮา สวนบักเงาะเฮาเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะ เป็นบ้านสวนเฮาเนาะ สวนกล้วย สวนทุเรียนเฮา สวนบักทันเฮา ปลูกผสมผสานกันไว้เนาะ สวนเฮาก็มีหลายอย่างเนาะ คือบักเขียบ บักเขียบบ้านเฮา หรือก็บักน้อยนานั่นแหละ แล้วก็บักม่วงเอิกหล่อง ที่เฮาได้ปลูกแถวฮิมฮั้วฮิมทางเฮาไว้เนาะ ให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ นี่ก็ต้นเงาะเฮาหลังจากที่ได้ดูแลมันเนาะ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ใส่น้ำยาเร่งฮาก เร่งฮากใหม่เนาะ ข้างๆ นี่ก็สิเป็นอ้อยคั้นน้ำเฮาเนาะ อ้อยหวานเนาะ คั้นน้ำ เบาวงเบาหวานกินได้สบายเนาะ นี่ก็ต้นบักหมี่เฮา ปลูกได้ประมาณ 4 เดือน 5 เดือนเนาะ จากในมัน จากเมล็ดมัน ต้นกล้วยเฮาก็ปลูกรอบๆ ก็มีปลูกต้นบักถั่วฝักยาว นี่ก็อัปเดตต้นบักทุเรียนอีกต้นหนึ่งเนาะ หลังจากเฮาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขึ้นมาเนาะ บำรุงฮากต้นบักทุเรียนเฮา ก็ได้ปุ๋ยได้น้ำฝนนี่มันก็งาม เพราะว่าในน้ำฝนนี่มันก็มีแร่ธาตุของมันเนาะ ตามหลักวิชาการเพิ่นเว้านะ ดีกว่าน้ำบาดาล น้ำที่เฮาขุดเจาะมาเนาะ มันก็แตกยอดแตกใบอ่อนออกมาเต็มเลยตอนนี้ เฮาก็ได้ตัดแต่งกิ่งที่มันแห้งมันบ่ดีเนาะ เฮาก็ตัดออก ตกแต่งกิ่งไประดับหนึ่งแล้วเนาะ ให้มันมีแบบเอาไว้เท่าที่ความจำเป็นเนาะ บ่ต้องให้มันมีหลายว่าซั่นนะไป เพราะว่ามันก็เปล่าประโยชน์เนาะ มันเป็นกิ่งเป็นงาได้หลาย มันก็เปล่าประโยชน์ ให้มันเห็นไปเลี้ยงงา งาที่เป็นหลักเป็นแกนมันไว้ อันนี้เฮาก็บ่มีประสบการณ์มาก่อนดอก เฮาก็เบิ่งจากในยูทูบ ในวิชาการทางผู้เพิ่นปลูกมาก่อน ถ่ายทำมาก่อนเนาะ นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าเฮา เป็นสวนกล้วยน้ำว้าเฮาเนาะ ที่ปลูกบริเวณรอบฮั้วเฮานี่ ที่ดินเฮาข้างๆ หมู่นี่แหละ อันนี้เฮาก็ปลูก เอาต้นน้อยมาลงตื่ม เป็นหุ่นที่สามเลยเนาะ เป็นหุ่นที่สามก็ปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน ก็ติดนั่นแหละ ก็เบิ่งการใบมันซื่นมันหยังแหละ ก็ติดแหละ เฮาก็ ถ้ามื้อใดฝนบ่ตกดินแห้งจักหน่อย เฮาก็หดน้ำสลับ สลับดินแห้งไปเนาะ อันนี้บริเวณรอบๆ นี่เฮาก็จะเป็นวางตาข่าย แล้วก็ลวดหนามจับเนาะ กันคน กันคนลวง คนขี้ขโมยหมู่นั่นแหละ นี่ก็ต้นบักเขียบเฮา ต้นเขียบ ต้นกล้วยเฮา แล้วก็หญ้าเนเปียเนาะ ที่ปลูกมา นี่ก็เป็นต้นบักเงาะที่เฮาปลูกจากในมันเนาะ ได้ใส่ปุ๋ยไปรอบนึงแหละ บริเวณของเฮาเนาะ บริเวณสวนของเฮานี่แหละ แถวหมู่นั้นเฮาก็ปลูกบักเงาะเป็นอันนั้น เป็นแถวเป็นแนวไว้เนาะ กับกล้วยนี่สลับต้นกล้วยน้ำว้า พอเฮากะโครงการกะพยายามเอาต้นบักทุเรียนนี่ใส่ช่องว่างไว้เนาะ เป็นแถวเป็นแนว เพราะว่ากล้วยนี่เฮากะปลูกเป็นพี่เลี้ยงไว้ มันออกหน่วยมาเฮาก็ได้กิน ได้กินได้ทาน ได้แจกพี่แจกน้องเนาะ นี่เฮาก็ปลูกต้นบักเงาะใส่ไว้นำเหง้ากล้วยนะ อันนี้หญ้าเฮาตัดไว้เนาะ เฮาก็สิเอาใส่คุมไว้ฮากต้นบักทุเรียน ให้มันเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยใส่ฮากต้นกล้วยไว้ เฮาก็ให้หมู่มาตัดหญ้าเนาะ ไปให้งัวเนาะ เพื่อว่าเอาขอขี้ฝุ่นขี้ปุ๋ยขี้งัวนำหมู่น่ะ มาใส่ นี่ต้นบักเงาะเฮาที่ปลูกเป็นยายเป็นแถวเป็นแนวไว้เนาะ ตามไอ้เหง้ากล้วยนี่แหละ เพราะว่ามันฮอดยามแล้งยามแล้งมันก็เป็นดินซุ่มเนาะ เฮาบำรุงกล้วยก็ได้บำรุงไอ้ต้นบักเงาะนำ หดน้ำหดในอะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้ นี่ก็เป็นต้นบักทุเรียนอีกต้นหนึ่งของเฮา ที่ว่ามันติดแหละ อันนี้ใบมันนี่ มันก็เกิดจากการเขาใส่ปุ๋ยเนาะ อยู่ฮ้านเขาเนี่ย ใส่ปุ๋ยมา ก็เป็นรอยไหม้ ปลายใบไหม้ ปลายใบไหม้ เพราะว่ามันเค็มปุ๋ยนี่แหละ ที่เขาใส่ เขาอาจสิเร่งหลายเนาะ เร่งหลายมันงามอะนะ ความหมายนะ ก็นี่เฮาก็ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังลงวิดีโอเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า เป็นสวนเป็นหยังไปจั่งซี้เนาะ บรรยากาศงามๆ ยามมื้อเช้า สวนกล้วย สวนอันนี้เฮา สวนกล้วย สวนทุเรียน สวนมะเงาะเฮาแหละ ตอนนี้ก็กำลังงาม กำลังใหญ่เนาะ บางต้นก็ออกเครือเป็นหน่วยแล้ว เริ่มสิแก่แล้ว เฮาก็ปลูกหลายๆ อย่าง บริเวณว่างๆ เฮาก็ปลูก นี่แหละมะเงาะที่เฮาปลูก อันนั้นก็เป็นไอ้ นี่เฮาปลูกบักถั่วเนาะ ปลูกบักถั่วไว้ได้มื้อสองมื้อแล้ว บ่ทันละแตกขึ้นมาเนาะ แต่ว่าเฮาก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้ รอบๆ บริเวณสวนเฮาเนาะ อยากให้พ่อแม่อ้ายน้องเนาะ ผู้ใดสนใจการเกษตรก็เบิ่งลักษณะเกษตรเลี้ยงผสมผสานเลยเนาะ ว่าเฮาอย่าไปย้านว่าต้นไม้ต้นไหนมันสิแย่งอาหารกัน มันบ่มีแย่งหรอก มันมีมันก็กินของมัน ขอแต่ว่าเฮามีฝุ่นมีปุ๋ยใส่มันเนาะ อันนี้ก็บริเวณหญ้ารอบๆ ที่เฮาได้ใส่ไว้ ได้ใส่ไว้เนาะ เอาคลุมหน้าดินไว้ ฝนตกมาก็บ่ได้ชำระล้างพวกปุ๋ยพวกหยังออกไป นี่ก็ต้นบักทุเรียนที่เฮามาปลูกหุ่นสานี่ก็เริ่มติดแล้ว ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งนี่ นี่เฮาก็ตัดหญ้าในสวน สวนกล้วยเฮาก็ปลูกขยายออก เป็นต้นเป็นหน่อออกมาเรื่อยๆ เนาะ เป็นต้นเป็นหน่อออกมาเรื่อยๆ ในสวนเฮา เฮาก็สิปลูกหลายอย่างเลยแหละ ปลูกให้มันมีอยู่มีกินเนาะ นี่ก็พามาเบิ่งต้นบักเงาะ 1 ปีนี่ที่เฮาบ่เข้าใจเนาะ การปลูกบักทุเรียนเริ่มใหม่ๆ นี่ นี่เฮาก็ได้มาปรับปรุง แต่งใหม่ แตกยอดออกมาแล้วปีนี้ แตกใบแตกยอดออกมาดิ อย่างหลายนี่แหละ อันนี้ก็เบิ่งต้นกล้วยเฮานี่ก็สิประมาณสัก 6 เดือน 7 เดือนเนาะ ก็อีกบ่โดนก็สิแตกเครือแตกหน่อออกมาคือจั่งต้นจั่งซี้เนาะ อันนี้กำลังสิออกปลีออกหน่อออกมาแล้ว ออกปลีออกหน่วยออกมาแล้วเนาะ แต่มวลที่ปลูกไปก่อนๆ เนี่ยก็สิใกล้สิได้เห็นผลผลิตของเฮาแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นบักเงาะ บักเงาะที่เฮาได้ทำการปลูกเนาะ จากในมันนี่อายุ 1 ปีเนาะ ได้ประมาณ 1 ปีนี่แหละ มันก็สิช้าแหน่ แต่ว่ามันก็สิยั่งยืนเนาะ เวลามันใหญ่มา มันเป็นต้นเป็นใหญ่มา มันก็สิได้เกิดได้ใหญ่ขึ้นมาอีหลีนั่นแหละ มันก็สิคงทนเนาะ อันนี้ก็บักบวบที่เฮาปลูกแต่ยามแล้งพู้นเด้ ตอนนี้ก็ออกหน่วยแล้ว เฮาก็ใส่ยาฆ่าแมลงที่บ่ร้ายแฮงเนาะ เอามาพ่นใส่ใบมันไว้ อันนี้ก็เป็นต้นบักทุเรียน 1 ปีเนาะ ที่เฮาได้เฮ็ดไว้นี่เนาะ ก็กำลังใหญ่กำลังงามเนี่ย แตกยอดขึ้น แตกใบใหม่ออกมาเนาะ เป็นใบงาม นี่เฮาก็ฉีดยา พ่นยา เพราะว่าให้รักษาใบเนาะ ใบเหลืองใบนี่มันก็แตกงาออกมาเด้ กำลังงามเนาะ ต้น 1 ปีนี่ก็เคยตายมาละต้นหนึ่งเนาะ จากที่เฮาปลูก เพราะว่าบ่ฮู้ การที่เฮาบ่ฮู้ การที่บ่ศึกษามาก่อน บ่มีความรู้นี่ มันก็สิเฮ็ดให้เฮานี่เสียโอกาส อย่างเฮาปลูกมาต้นหนึ่งก็ประมาณแบบเดียวกันเนี่ย ใส่ปุ๋ยยูเรียหลายเป็นหลายมันก็บ่ไหวเนาะ มันหลายมันก็ส่ำว่าประมาณเคิ่งกำมือนี่แหละ หว่านรอบๆ เนาะ อันนี้ก็เป็นบักถั่วที่เฮาปลูก กำลังแตกออกมาแล้วนี่ กำลังสิแตกหน่อออกมาแล้ว บักถั่ว บักถั่วยาวเนาะ หมูมาให้เนาะ นี่ก็มาเบิ่งต้นบักทุเรียนน้อยเฮาอีกต้นหนึ่งเนาะ หุ่นที่สามนี่ แตกยอดแตกใบออกมา อันนี้บริเวณนี้เฮากะสิเอาหญ้ามาคลุมโคนมันไว้ เพื่อว่าบ่ให้หน้าดินมันยามหน้าฝนบ่ สะล้างปุ๋ยออกไป หรือว่าทำนองอิหยังก็บ่ให้หน้าดินมันแห้ง ยามหน้าฝน ฝนน้ำก็บ่ได้สะล้างไปเนาะ เฮาก็ปลูกเป็นหุ่นสาบแหละตัวนี้เนาะ ก็พู้นสวนเฮาไปทางด้านยาวไปพู้นเนาะ อันนั้นก็คือ หม่องพักอาศัยเฮาเนาะ เฮ็ดเป็นห้องพักอาศัยเฮา หม่องทำเวียกทำงานทำการเฮาพร้อมนั่นแหละ เพราะว่าเฮาก็ คนโสดอยู่คนเดียวเนาะ ไปด้านหลังพุ้นเฮาก็ ปลูกต้นบักเขียบ ต้นบัก ขามหวานเนาะ ต้นไผ่กิมซุงอีหยังเนี่ย โอ้ สารพัดต้นบักมี่ เฮาก็สิขยายไป กล้วยเฮาก็ขยายเต็มที่ตามเขตบริเวณของเฮาไร่กว่าๆเนาะ ก็จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามเนาะ ให้กำลังใจเฮาแหน่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำวิดีโอ ถ่ายทำคลิปลง YouTube เนาะ เพื่อเผยแผ่ความรู้เกษตรกรเนาะ ให้กับท่านผู้สนใจเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเนาะ หรือท่านที่เพิ่นเกษียณอายุราชการเนาะ ต่อไปข้างหน้า ให้เป็นแนวทางเพิ่นเนาะ นี่ก็ผลงานที่เฮาได้ปลูกได้ลงมือทำเนาะ กล้วยน้ำว้าเฮาก็นี่ก็เริ่มสิแก่หลายแล้ว อีกบ่โดนเฮาก็ตัด เอาไปให้มันสุกเนาะ ไปบ่มให้มันสุก ให้มันแก่อีกจักระยะหนึ่ง อันนี้เฮาก็แบ่งพี่แบ่งน้องกิน แจกทานเนาะ ให้คนใกล้ชิด ให้คนฮู้จัก ผู้ไปผู้มาคนฮู้จักกับเฮานั่นแหละ เป็นพี่เป็นน้องกันหมู่นั่นแหละ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮานำเด้อ ฝากขอบพระคุณหลายๆเนาะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามชม และก็ท่านผู้ชมใหม่เนาะ ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือ ท่านผู้เข้ามาติดตามมารับชมนี่เนาะ อันนี้เพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่ก็เพื่อหวังเผยแผ่เรื่องเกษตรเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง ในการเป็นตัวอย่างที่ลงมือทำ สวนผสมผสานเนาะ ว่าการเฮ็ดสวนผสมผสานนี่ มันดีจั่งใด กับการปลูกพืชเชิงเดียว ที่ว่า ปลูกมันสำปะหลังอย่างเดียวบ่ หมดเดือนหมดปีเนี่ย ค่อยได้เก็บผลผลิต แล้วก็ราคาก็ถืกเขา กดราคาเฮาเนี่ย ก็อยากฝาก พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะ เปลี่ยนแนวความคิดความอ่านนิดนึง เพราะว่าอันใดที่มันยั่งยืนก็คือการ ปลูกพืชหลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะ เข้ามา เข้ามาในเขตในบริเวณของตัวเอง เปลี่ยนแนวความคิดใหม่เนาะ เอาความคิดใหม่ๆ เปลี่ยนเข้ามาให้มันมีอยู่มีกินน่ะ อันนี้ก็ไอ้ที่แนวเฮาปลูกมันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ที่เฮาได้เฮ็ดลงมานี่ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้ายน้องประชาชนเนาะ คนที่มาติดตามนี่ก็มาเบิ่ง ที่มาสนใจเนาะ กดติดตามให้เฮานำแน่ อันนี้ก็เป็นต้นข่าที่เฮาปลูกเนาะ ต้นข่า ต้นกล้วย ต้นบักทันเนี่ยที่เฮาปลูกไว้ ต้นอ้อยเนาะ กระจายตามพื้นที่ของเฮาเลยแหละ นี่ก็เป็นต้นบักกาแฟ นี่ก็เป็นต้นผักอีหุ่มเนาะ สิ่งใดที่เฮากินได้ เฮาก็นำมาปลูกผสมผสาน นี่ก็เป็นต้นบักเงาะที่ทาบกิ่งมาเนาะ การดูแลเฮาแต่ก่อนอาจจะบ่เต็มที่ เฮาก็มาทดลองปลูก เพราะดินเฮาเป็นดินทราย เฮาก็อาศัยบำรุงปุ๋ยเอา นี่ก็เป็นต้นหมากกระเจี๊ยบ ถามว่ามันอยู่นำกันได้บ่ มันอยู่นำกันได้ บ่เป็นแต่คิดว่ามันสิแย่งอาหารกันเนาะ อันนั้นก็สิเป็นหญ้าเนเปีย เพราะว่าเฮาก็ตัดไปให้งัวเนาะ ตัดไปให้งัวเอาไปเลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้ ในหนองสระเฮาอยู่นานี่ เป็นไร่ก็กว่านี่ เฮาก็เอามาสับๆ เนาะ ไอ้หญ้านี่ก็เอาไปให้ปลากินได้เนาะ เลี้ยงพืชเลี้ยงพวกพืชนี่เอาไปให้ปลากินได้ แล้วก็ให้งัวให้ควายเป็น ให้มันกินให้มันใหญ่เนาะ นี่ก็เป็นต้นบักเงาะที่เฮาปลูกจากเมล็ดพันธุ์นี่เนาะ ต้นนี้ก็เบิ่งใบมันก็ใบใหญ่ ใบใหญ่ใบงามเนาะ อันนี้คือแบบว่ามันสมบูรณ์ อันนี้ให้ปลูกจากในมันเนาะ ก็ประมาณปีหนึ่ง ส่วนต้นที่เอามาจากกิ่งพันธุ์นี่ก็ประมาณปีหนึ่งเนาะ แตกยอดแตกใบนี่ก็สิครบ 2 ปีแล้ว คิดว่าเต็มที่ก็สิแม่นใกล้ๆ ปลายปีนี่ก็คิดว่าอาจจะติดหน่วยได้ เพราะว่ามันจะครบ 2 ปีเนาะ พุ้นก็แม่นต้นบักมี่เฮาเนาะ มี่พันธุ์ใหญ่เนาะ หน่วยหนึ่งก็ประมาณ 50-60 กิโลขึ้นไปต่อหน่วย ปลูกจากเมล็ดพันธุ์มันก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหน่วยอีกต้นส่ำใดเนาะ เพราะว่าเฮาก็เพิ่งทดลองปลูกเบิ่งเนาะ จากเมล็ดพันธุ์มัน อันนี้ก็เป็นต้นบักทันใหญ่เฮาเนาะ บักทันสามรสนี่แหละ ก็เริ่ม เริ่มแตกใบแตกยอดใหม่เนาะ เริ่มติดดอกติดหยังแล้วนี่ เฮาก็ได้เอาพวกสารกำจัดแมลงอิหยังหมู่นั่นแหละ เอามาฉีดไว้ ก็มีคนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาก่อนเนาะ เพิ่นก็แนะนำให้เอาซื้อฮอร์โมนมาฉีด ฮอร์โมนซื้อมาฉีด เฮาก็บ่ทันละไปหาฮอร์โมนมาฉีดเนาะ อันนี้ต้นบักทันนี่เฮาเอามาปลูกสองต้น เปรียบเทียบกันกับต้นนี้เนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันอยู่นำต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์บ่ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ตัวนี้ ต้นนี้ถามว่ามันก็เป็นหน่วยติดปีที่แล้วเนาะ ก็ติดบ่หลายเนาะ เพราะว่าอากาศมันก็เย็นก็หนาวเนาะ แต่ว่าต้นนี่ก็สมบูรณ์คักอะ แตกง่าแตกใบ เฮาก็มีการแต่งใบแตกยอด ไอ้ต้นนี้เฮาก็ดูแลขึ้นมานี่กำลังแตกใบแตกยอดเนาะ ไปอีกด้านต่างๆ เฮาก็สิปลูกไปทั้งบุญพร้อมเนาะ ต้นบักทันเนี่ย มีอยู่ประมาณรวม 10 ต้นนั่นแหละ เฮาบ่ปลูกพืชอันใดอันหนึ่งเนาะ เป็นเชิงเดียวเนาะ เฮาก็ปลูกหลายๆ อย่างที่เฮากินได้ ว่าซั่นเถาะ นี่ก็ผักกะแยงที่เฮาซื้อมาปลูก ก็ยังบ่ทันละขยายเนาะ หญ้าเฮาก็บ่ทันได้มา อันนี้มาลกออก เพราะว่าเฮาก็หลายเวียกหลายงานเลยนะ เฮาเฮ็ดผู้เดียว มันก็สิลำบากแน่เนาะ ถามว่าเป็นหยังเฮาอยู่ดีๆ คือมาเฮ็ดการเกษตรเนาะ อันนี้ก็คือเพราะเฮาต้องการความยั่งยืนเนาะ อันนี้ก็เป็นที่เฮาปลูก ปลูกผักบุ้งในไอ้หยังเกาะคะน้าเนาะ แต่ว่าคะน้ามันต้องปลูกยามหนาวเด้อ ยามนี่มันสิบ่ค่อย เพราะว่ามันเป็นพืชแบบว่าเกิดยามหนาวเลยนะ ปลูกยามสิมันก็บ่งามดอก แต่ว่าเบี้ยบักพริกเฮาก็ตำจากในมันน่ะ ในแห้งมันก็ เฮาก็เอามาโรยเนาะ เฮาก็ไปปลูกหลายต้นน่ะ ตอนนี้ก็ออกหน่วยออกหยังไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเบี้ยบักเขียบเฮา ที่เฮากิน เฮาเตรียมขยายพันธุ์เนาะ เฮาก็ให้มันเกิดอยู่ดินธรรมดาเนี่ย หว่านในไว้ มานี่ก็สิเป็นต้นบักฮุ่งพันธุ์เตี้ยเนาะ ที่เฮาซื้อพันธุ์มาแล้วก็กินหน่วยมัน เอาในมันมาเพาะเนาะ มันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็หน่วยเต็มนี่ก็มีการสุกการได้กินไปแล้วเนาะ หลายหน่วยละ บัดนี้ก็เป็นเบี้ยบักเขียบบักหยังเฮานี่แหละ ตอนนี้ก็สิพามาเบิ่งต้นบักทุเรียนอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้ปลูกได้นี่ ต้นนี้ก็ประมาณ 3 เดือน ต้นนี้ ซื้อกิ่งพันธุ์มานี่ 200 กว่าบาท แต่ว่าก็กำลังแตกยอดแตกไปเนาะ แต่ว่าถามว่ามันนั่นบ่ แต่ว่ากิ่งพันธุ์มันแก่เนาะ กิ่งพันธุ์ที่เขามาเฮ็ดนี่ เบิ่งมันก็แก่ แต่ว่ามันก็มีความคงทนอยู่ การเฮาเลือกกิ่งพันธุ์ เฮาก็เลือกโคนต้นมันที่ว่าเขาต่อนี่นะ ตรงบริเวณนี้ให้มันใหญ่ไว้ตัวนี้ หม่องนิ้วเฮาซี้ไว้นี่เนาะ ให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่ มันแข็งแรงว่าซั่นต่อไป เวลาการบำรุงฮากหยังขึ้นมานี่มันก็ดี อันนี้กิ่งพันธุ์มันเวลาลมเวลาหยังก็บ่มีปัญหาเนาะ พุ้นก็สิเป็นบักเขียบเฮา เป็นหญ้าเนเปียเฮา เฮาก็สิให้หมู่มาตัดเอาไปให้งัวเนาะ เฮาก็สิแบ่งเอาไปให้ปลากินแหน่หั้นแหละ อันนี้ก็เป็นกล้วย เป็นมันสำปะหลังที่ปลูกไว้ ปลูกไว้ ยามเฮาอยากเอาหัวมากินก็มีเนาะ ก็มีมันพวก 5 นาทีหยังนำแหน่ เฮาปลูกไว้รอบๆ สวน รอบๆ บริเวณบ้านเฮาเนาะ ด้านทางข้างนี่ก็สิเป็นปลูกบักเขียบ ปลูกต้นไผ่เนาะ ไผ่กิมซุงอิหยังเขาเอิ้นนั่นแหละ ก็มีบักเขียบบักขามหวานเนาะ หลังอันนั้นไปเฮาก็สิขยายกล้วยไว้ เพราะว่าเฮาก็สิลงบักทุเรียนตื่มเนาะ อันนี้ก็เป็นใต้ถุนเนาะ ใต้ถุนที่เฮาสิเฮ็ดฟาร์มกบเนาะ เฮ็ดฟาร์มกบฟาร์มหยังไว้ เพราะว่าสิเอากบมาเลี้ยงเนาะ กำลังหาลูกพันธุ์อยู่ จักสิได้บ่ได้ก็ถ้าเบิ่งเนาะว่าเฮาสิได้บ่ อันนี้เฮาก็ล้อมเอาตาข่ายล้อมแพเขียวไว้เนาะ บ่ทันได้แล้ว แต่ว่าเฮาก็ซื้ออุปกรณ์มาแล้ว เวลาว่างเฮาก็สิเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ ไปถามเบิ่งพันธุ์ลูกกบมันมีบ่ เฮาก็สิมาลงเนาะ ลูกกบน้อยอะ แล้วก็สิไปเนาะ ไปหาไปถามรายละเอียดนำเพิ่นว่าเพิ่นมีบ่ ถ้าเพิ่นมีเฮาก็สิได้เอามาเลี้ยงยามนี้เนาะ เพราะว่ายามแล้ง 3 เดือน 4 เดือนมันใหญ่เฮาก็ได้ขาย อันนี้แหละบริเวณรอบๆ ของเฮานี่ บรรยากาศยามมื้อเช้านี่เนาะ รอบๆ สวนเฮา พื้นที่ไร่กว่าๆ เนาะ อันนี้ก็หม่องเฮาขุดเจาะน้ำบาดาลเนาะ ประมาณ 20 กว่าเมตรเนาะ เฮาก็ได้ปั๊มน้ำบาดาลนี่ขึ้นมาพักไว้ ยามฝนบ่ตก เฮาก็ได้ปั๊มต่อไปเนาะ กระจายไปนำท่อเนาะ ไปหดกล้วย หดบักทุเรียน หดบักทัน บักเขียบหยังแหละ สารพัดแหละที่เฮาปลูกไว้ จั่งใดเฮาก็สิขอปิดคลิปลงไว้แค่นี้เนาะ ฝากขอบพระคุณหลายๆ เนาะ ที่เข้ามากดติดตามให้เฮา กดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะ ก็ขอฝากขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่เนาะ ที่เข้ามาติดตามให้เฮา ผู้ใดอยู่ใกล้เขตยโสธรเนาะ ในเขตยโสธรนี่ มันใกล้มันไกล ถ้ามันผ่านมาทางนี้ก็แวะมากินน้ำกินในนำเฮาได้ มาเที่ยวชมเนาะ บรรยากาศสวนเฮานี่ต่างๆ นี่เนาะ มาเบิ่งสวนว่าเป็นจั่งใด สวนเฮานี่ เฮาปลูกหยังแด่ ที่เฮาอธิบายเนี่ย มันผลผลิตมันเป็นจั่งใดเนาะ ก็มาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะ สำหรับท่านผู้สนใจเนาะ ได้แวะผ่านมาเขตบริเวณแถวตำบลตาดทองนี่เนาะ ก็คอมเมนต์มาหาเฮาตามเบอร์ 0822313859 เนาะ ติดต่อเบอร์คุณประสิทธิ์ มั่นจิตเนาะ ผู้ใดสนใจเรื่องการเกษตรนี่ก็เข้ามาคุยกันได้เนาะ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ ตรงนี้เฮาก็สิขอถ่ายบรรยากาศตรงนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ ปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ อันนั้นก็บริเวณอีกข้างรอบข้างเฮือนเฮาไปเนาะ ทางด้านหลังเนาะ อันนั้นเฮาก็ปลูกกล้วย ปลูกบักมี่ ปลูกบักลำไยเนาะ เต็มไปหมดนั่นแหละตอนนี้ ก็รอแต่ว่ามันใหญ่เนาะ บักทุเรียนแน่ กระจายไว้เป็นจุดเป็นจุดไว้เนาะ เป็นข่า เป็นหัวสิไค ของกิน ของใช้ของสอยเนี่ย เฮามีหมดอะ <coughs> บ่ต้องไปแล่นหาตลาด หาซื้อตะลงตลาดนำเขาเนาะ อันนี้เฮาก็สิหมักเป็นสารเนาะ เป็นสารเร่งฮาก เร่งหยัง เป็นพวกนี่ได้เปรียบไข่ เป็นอาหารเสริมต้นบักทุเรียนเนาะ ซึ่งเฮาก็เวลานั้นเฮาสิเก็บไข่มันไว้เนาะ เก็บไข่ เปียกไข่มันไว้ เอาไว้ฉีดบักทุเรียน ฉีดบักเงาะเนาะ ต้นใดมันกำลังใหญ่หั้นแหละ จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆ เนาะ ขอบพระคุณ FC ทุกๆ ท่านเนาะ จั่งใดก็ฝากขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ผู้เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผู้เข้ามารับชมเนาะ ฝากขอบพระคุณหลายๆ เนาะ บรรยากาศที่ถ่ายเบิ่งเนาะ บริเวณสวนของเฮานี่ จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆ เนาะ สบายดี